รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับเราจะเจอกันเป็นประจำสำหรับธุรกิจคนไทยที่ต้องอะไรครับธุรกิจดิจิทัลไทยไปทั่วโลกนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีครับว่าเป็นแหล่งเรื่องเกษตรกรรมเรื่องของข้าวนี่ก็อยู่กับประเทศไทยมานานนะครับแต่วันนี้เราเสียแชมป์การส่งออกข้าวเรียบร้อยไปแล้วแต่ว่าถ้าเราจะฟื้นข้าวในนวัตกรรมและใส่มูลค่าเพิ่มไปใหม่นี่คือทายาทของผู้ที่ทำเรื่องของข้าวมานานและกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญให้คนไทยเห็นนะครับ
คือความจริงธุรกิจเนี่ยเริ่มมา 37 ปีละ
โอ้
ครับสมัยคุณพ่อผมเมื่อก่อนเป็นทำงานประจำแล้วก็ออกมาทำข้าวถุงพอผมเรียนจบมาแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเราอยากที่จะต่อยอดธุรกิจของคุณพ่อทำยังไงให้ขายข้าวข้าวคือเอาข้าวสารมาบรรจุใส่ถุง
นานเหมือนกัน ครับ นะฮะ ครับ ถูก
สิ่งที่เราทำคือมูลค่าเพิ่มคือเราสร้างแบรนด์แต่จะทำยังไงที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ให้กับสินค้าที่เราทำอยู่คือข้าวข้าวสารข้าวเหนียวอะไรเนี่ย
อืม อืมฮึครับ
ก็เลยนั่นก็คือเป็นความคิดจุดเริ่มต้นของการที่เราอยากที่จะเอานวัตกรรมเข้ามาช่วย
เดิมทีเนี่ยหรือว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจของทางคุณแม่คุณพ่อที่ทำอยู่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเป็นข้าวแบบไหน
คือผม ก็คือเราเป็นข้าวสารบรรจุถุงเนี่ยแหละฮะข้าวถุงที่ขายตามห้างตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยแหละฮะ
โอ้ครับอ่า อ่าฮะ
คือความจริงธุรกิจเนี่ยเริ่มมา 37 ปีละ
โอ้
ครับสมัยคุณพ่อผมเมื่อก่อนเป็นทำงานประจำแล้วก็ออกมาทำข้าวถุง
นานเหมือนกัน ครับ อืมฮึ
นะครับใช้แบรนด์ตาไก่แจ้
อ่า
แต่เมื่อก่อนเนี่ยก็คือขายอยู่แค่ในพื้นที่ชลบุรี 3 อำเภอพอผมเรียนจบมาแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเราอยากที่จะต่อยอดธุรกิจของคุณพ่อทำยังไงให้
ครับ นะฮะ ครับ อืม
ข้าวสารที่มองว่า
อืม
ไม่สามารถไปขายได้ไกลๆเนี่ย
อ่าฮะ
เราจะสร้างแบรนด์ตรงนี้ยังไงก็เลยเข้ามาช่วยแล้วก็ขยายไป
โอ้ โอ้
ทั่วประเทศแล้วก็ส่งออกครับ
ครับ มันก็คือทำเรื่องของข้าวคู่กับคุณพ่อมาเหมือนกันอยู่ที่ช่วงหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
ฮะแต่จนถึงจุดหนึ่งกลายเป็นว่าไม่ข้าวคงจะแข่งขันลำบากหรือเราต้องทำอะไรกับข้าวมากขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
ครับเราทำอะไรตรงนั้น
คือเรามองว่าตอนนี้เราทำขายข้าว
อืม
ข้าวคือเอาข้าวสารมาบรรจุใส่ถุง
ถูก
สิ่งที่เราทำคือมูลค่าเพิ่มคือเราสร้างแบรนด์
อืม
แต่ถามว่าเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนรู้สึกว่าข้าวมันมีมูลค่าเพิ่มกว่าข้าวสารทั่วไปแต่จะทำยังไงที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ให้กับสินค้าที่เราทำอยู่คือข้าวข้าวสารข้าวเหนียวอะไรเนี่ย
อืม อืมอืมฮึครับ
ก็เลยนั่นก็คือเป็นความคิดจุดเริ่มต้นของการที่เราอยากที่จะเอานวัตกรรมเข้ามาช่วย
อืม ครับฮะและในที่สุดสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือกลายเป็นข้าวต้มมัด
ครับ
พร้อมทาน
ใช่ครับ
ถูกไหมผมพูดถูกไหม
ใช่ฮะ พร้อมทาน ready to eat ครับ
ready to eat พร้อมทาน เลย ซึ่งเดิมทีข้าวต้มมัดมันต้องถูกมัดอยู่ในใบตอง
ใช่ฮะใช่
นะฮะเป็นคู่กันอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้กลายอยู่ในบรรจุถุงอย่างนี้
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่าถามคนดั้งเดิมก็ไม่เคยเห็นนะว่าวันหนึ่งข้าวต้มมัดจะมาอยู่แบบนี้
ใช่ครับ
ครับนี่คือสิ่งที่เราคิดใช่ไหมครับว่ามันกลายเป็นมูลค่าเพิ่มจากข้าว
ใช่ครับคือตอนแรกเนี่ยคือเราอยู่องค์กรเราทำข้าวเราไม่ได้มีนวัตกรรมเลย
ฮะ เออ
แล้วไม่มีความรู้โน้ตฮาวในเรื่องของ food science อะไรเลย
ครับ
นะครับแต่เราคิดว่าเอ้ยเราอยากที่จะอย่างน้อยเราเอามาแปรรูป
อืม
มาเป็นข้าวต้มมัดเนี่ย
อ่าฮะ
เราทำขนมไทยแล้วเราอยากจะทำแบรนด์นั้นเรามองว่าตลาดยังไม่มีใครทำแบรนด์ขนมไทยแบบจริงจังแต่จุดด้อยของขนมคืออะไรฮะมันไม่สามารถอยู่ได้นาน
คืออะไรฮะ อายุมันสั้น
อายุมันสั้นนะฮะผ่านไป 2-3 วันเนี่ยก็บูดละ
อ่า ถูกต้อง
เป็นกะทิมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับฮะ
ทำไมผมถึงทำขนม
เออนั่นสิ
เพราะว่าคุณแม่ผมมาชอบทำขนมไทยให้ทานตั้งแต่เด็กๆใช่ฮะพอทำปุ๊บ
เอาคุณแม่ชอบทำอ๋อครับ อืม
เราก็แต่คือทำกินกันในบ้าน
ครับ
เราก็เลยคิดเดี๋ยวคุณแม่มีสูตรทำนะแล้วที่บ้านก็ชอบ
เออ อ่า
แล้วประจวบเหมาะทำไมเราเลือกข้าวต้มมัดชอบทานส่วนหนึ่งแล้วที่บ้านก็คือทำข้าวสารอยู่แล้ว
ส่วนหนึ่ง นั่นไงอ๋อ
เรามีวัตถุดิบที่เป็นข้าวเหนียวซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก
ครับ
50% ของข้าวต้มมัดอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะฮะ
แล้วสำคัญที่สุดเนี่ยการจะทำข้าวต้มมัดข้าวเหนียวเป็น
ครับ
ingredient ที่คือต้องรู้อายุของมันเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการหาวัตถุดิบ
อ่าฮะ ใช่ โอ้
เรามีสต็อกที่จะเก็บอยู่ตลอด
โอ้ ครับอืม
เราเลยมองโอเคเราลองเริ่มจากข้าวต้มมัดละกัน
เออฮะ
มันจะต้องมีนวัตกรรมทำยังไงให้มันอยู่ได้ยาวขึ้นเพราะเราไม่ได้มองว่าเราจะทำข้าวต้มมัดเพื่อขายหน้าบ้านหรือขายเราต้องการที่จะทำให้ขนมไทยมันไปได้ทั่วโลก
ใช่ อ๋อนี่คือโจทย์ของเราอยู่ตรงนี้
นั่นคือโจทย์เลยฮะ
โอ้ครับแล้วในที่สุดที่เห็นอยู่นี่คือสามารถเก็บได้นานเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ความจริงแหละมันอยู่ได้ถึง2 ปีนะที่ผมส่งออกไปต่างประเทศ
อ่า โอ้โหเลยครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดในประเทศเนี่ยเราตีวันหมดอายุที่6
อือฮึ
เดือน
ที่6 เดือนเท่านั้น
ใช่ครับ
ในอุณหภูมิห้องที่เรานั่งคุยกันอย่างนี้
ในอุณหภูมิห้องเลยฮะ
อ่าครับและนอกเหนือจากข้าวต้มมัดซึ่งถือว่าเป็น Product ตัวนำของเราแล้วตอนนี้ออกมาเนี่ยฮะ
ครับ
มีตัวอื่นอีกด้วยไหมครับ
เราก็ต่อยอดไปสู่ snack เรามองว่าขนมไทยหรือวัตถุดิบไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่
อ่าฮะ
ที่ไหนก็ไม่มี
ใช่
มันคือจุดเด่นมันคือจุดเด่นของประเทศคือคุณทำอย่างอื่นบางทีประเทศอื่นอาจจะก๊อปเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราใช้วัตถุดิบไทยแปรรูปของไทยเนี่ย
ครับ จริง อ่า ครับ
มันคือเอกลักษณ์ของคนไทยละ
อ่าถูกต้อง
ก็เลยเราก็เลยมองว่าเรามีกล้วยมีเผือกมีมันนะฮะ
อ๋อ ฮะ
เราก็เริ่มทำกล้วยเบรกแตก
กล้วยเบรกแตก
ที่เป็น snack นะฮะมันเผือก
เลยครับ อ๋อ
แล้วก็เริ่มทำมาเป็นหลากหลาย flavor ขึ้นไป
อ๋อแวบไปเห็นชื่อแม่นภานี่คือชื่อแบรนด์เหรอครับ
ใช่ครับแบรนด์นภาคือชื่อแบรนด์
มาจากอะไรครับ
มาจากชื่อคุณแม่ผมเอง
โอ้ชื่อคุณแม่ด้วยนะฮะโอ้
ใช่ฮะ ค
ครับ
ื
ครับ
อผมก็ไม่ได้คิดเอ๊ะเราจะใช้ชื่ออะไรตอนแรกก็คิดต่างๆนานา
อ่า อ่าฮะ
แต่ก็โอเคเราใช้สูตรคุณแม่ในการทำตัว
อืมอืม
ข้าวต้มมัด
ครับ
ก็เลยเอาชื่อแม่นภาเลยมาทำเป็นแบรนด์แล้วกัน
โอ้โหครับฮะถึงนาทีนี้เนี่ยกี่ปีแล้วครับที่เราทำข้าวต้มมัดพร้อมทานขึ้นมา
ตอนนี้ก็ประมาณ 6-7 ปี 5-6 ปี 6-7ปีแต่มันอยู่ในช่วงของ
อ๋อนานแล้วนะครับอืม
stage ของการ develop
อ๋อ
R&D เนี่ยประมาณ2 ปีกว่าตอนแรกเราอย่างที่ผมเรียนนะไม่มีความรู้ในเรื่องของการ
อ่า
ฟู้ดไซน์ในเรื่องของการถนอมอาหารทำยังไงให้ข้าวต้มมัด
ฟูไซน์เลยอืม ครับ
จากที่อยู่ในใบตองมาอยู่ตรงนี้แล้วสามารถอยู่ในอุณหภูมิห้องได้นานเนี่ย
อ่าฮะ <laughs> นานพอสมควร
งมกันอยู่นานมาก ใช่ครับ
ครับฮะถึงวันนี้เราช่องทางที่เราขายเราเข้าไหนบ้างครับ
ตอนนี้เรามีในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับอย่างท็อปแฟมิลี่มาร์ท
อือฮึ ครับ
แล้วก็มีร้านกาแฟกาแฟมวลชนสตาร์คอฟฟี่นะครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์
อ๋อ อ่าฮะครับ อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นช่องทางที่
เป็นไง
ขายดีและเติบโตเร็วของผมมาก
เหรอ
ครับเพราะว่าตัวข้าวต้มมัดเนี่ยฮะ
ครับ
ข้อดีคือ ช่วงนี้คือเป็นเทรนด์คนวิ่ง trail คนเข้าแคมป์คนเข้าป่าถูกต้องไหมฮะ
ใช่อืม ถูกถูก
ข้าวต้มมัดเนี่ยเอาไปพกไว้เลยฮะคือเก็บไว้ได้คุณสามารถพกได้สำคัญทำไมถึงต้องเป็นข้าวต้มมัดตัวนี้ถ้าคุณเป็นข้าวต้มมัดใบตองเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ อืม โอ้โห
หนึ่งเสียเร็ว
ใช่
สองมือเลอะ
ถูก
เวลาทานคุณต้องแกะต้องหยิบมือจะเหนียวต้องล้างสบู่ถูกต้องไหมฮะแต่นี้คุณฉีกปุ๊บบีบกินได้เลยจบ
เหนียวไปหมดเลยอ่ะอืม จริง อื มครับ
สะดวกสบายพกพาได้ไม่เลอะกระเป๋า
อ่า อ่าฮะ
เก็บได้นานนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราได้กลุ่มคนที่ไป
ครับ
extreme sport พวก outdoor พวก
ครับอืม เทรล
ลุย trail ต่างๆเนี่ยเยอะมาก
อ๋อครับฮะ
แล้วก็เติบโตขึ้นเราก็มีหลายๆที่ก็เอาไปแจกเอาไปเป็นสปอนเซอร์อะไรในหลายๆงานด้วยครับ
อ๋อ ครับฮะแล้วโจทย์ในการส่งออกอย่างที่คุณก๊อฟตั้งใจไว้เราแก้ได้หรือยังครับ
ครับ ตอนนี้ผมส่งออกก็คือตลาดของเราก็มีที่ยุโรป
ครับ
ที่รัสเซียนะครับที่อเมริกา
อ่าฮะ อื
เราเริ่มความจริงกลุ่มตัวนี้เราผมมองว่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดจริงๆคือตลาดส่งออก
ม ครับ ถูกต้องอืม
ครับเพราะว่าการที่จะเข้าถึงขนมไทยเนี่ยคนไทยยังเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ครับ จริงนะฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นต่างชาติเนี่ยคือบางทีอยากจะกิน
ครับ อ่า
บางทีอยากจะได้สัมผัสความเป็นไทยว่าวิธีการกินของไทยเป็นยังไงตัวนี้ไปตอบโจทย์นะ
ใช่ครับ เขาได้เลยนะฮะครับ
ใช่ฮะตอนนี้เราก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรมีกลุ่มตลาดที่เป็นลูกค้าเรากระจายอยู่
ชัดมากขึ้น
หลายๆที่มากขึ้นครับ
ครับ อนาคตของแม่นภาจะไปอยู่จุดไหน
คือผมอยากทำให้คนต่างชาติเนี่ย
อ่าฮะ
พอคิดถึงขนบธรรมเนียมหรือวิถีการกินของไทยขนมไทยเนี่ยให้นึกถึงแม่นภา
ครับ อืม
ผมอยากจะทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในนานาชาติมากขึ้น
ครับนี่คือโจทย์ในอนาคตที่จะไปต่อนะฮะ
นี่คือเป้าที่ผมอยากจะเป็นให้ได้
ครับแหมท่านผู้ชมครับนี่แหละครับทำไมถึงคิดว่าเสน่ห์วัฒนธรรมอาหารโดยเฉพาะเป็นอาหารหวานของไทยเนี่ยวันนี้ถูกสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัตถุดิบในประเทศไทยซะด้วยซ้ำและที่สำคัญก็คือวันนี้พร้อมที่จะจับกับพฤติกรรมผู้บริโภคสมัยใหม่แน่นอนครับเราแทบไม่เคยเห็นเลยนะครับใครจะไปรู้ก็ว่าต่อไปนี้ข้าวต้มมัดภาพเดิมจะไม่มีอีกต่อไปก็ได้ถ้าในอนาคตจะเหลือแต่เพียงนี่เท่านั้นเองนะครับนี่คือความคิดตกผลึกทางมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณกอล์ฟหรือว่าคุณธีรินทร์ธัญวัฒนกุลนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท TR ไทยฟู้ดจำกัดในรายการ BTimes ด้วยนะครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมและวันนี้คือ BTimes ครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในตอนต่อไปนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ